เพื่อนๆสงสัยไหมว่าเวลาเรา คิดในใจทำอะไรในใจมันจะไวกว่าการออกมาทำนอกตัวนะนอกใจนะ นอกใจคือนอกความคิดคือเรียกแปลงความคิดออกมาเป็นการกระทำเนาะ มันจะคลาดเคลื่อนหรือว่ามันพูดไม่ออก เหมือนกับว่ามันไม่เข้าใจอะเนาะ พอไม่เข้าใจมันก็เลยไม่สามารถ เล่าให้ผู้อื่นฟังได้ ที่คิดในใจคือเล่าให้ตัวเองฟัง คือขาดเขียนแน่เลยอะไปเจอ ที่เขาจบเคมบริดจ์เขาบอกว่า ให้ เขียน อ่านแล้วอย่าไปใช้ hyper อะไรนะ hyper mark text ไอตัวขีดขีดสีสีส้มๆอะไรแดงๆเหลืองๆน่ะ ขีดมันสำคัญไปหมดแหละพอความสำคัญปุ๊บมันเหมือนกับ จำ มันไม่ได้เข้าใจ แต่ถ้าจดมันจะย่อสิ่งที่จำ ให้เหลือแต่เพียง หัวข้อสำคัญจุดสำคัญก็คือความเข้าใจเนาะ แล้วความเข้าใจนั้นน่ะ มันก็ไม่ต้องจำ อะไรทำนองนี้ และเน้นย้ำว่าสิ่งที่ กำลังจำนั้นน่ะ ก็ ผ่านความเพียรผ่านความขยันเพราะ ที่ต้องเพียรเพราะขยันเพราะว่ามันไม่ชอบนั่นเอง ทีนี้คำว่าไม่ชอบมันจะย้อนแย้งธรรมชาติตัวเรา เพราะเราจะทำสิ่งที่เราชอบอย่างเดียวเนาะอะไรเงี้ย สิ่งที่เราถนัดอย่างเดียว ประเด็นคือ เราไม่ได้อยู่คนเดียว หมายความว่าเราจะเอาเงินเขามันมีระบบเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือ คนส่วนมาก เขาซื้อสิ่งที่เราไม่ชอบ <laughs> นึกออกปะ เขาซื้อสิ่งที่เราไม่ชอบหรือผมไม่ชอบใครไม่ชอบเธอไม่ชอบคุณไม่ชอบ มันก็ทำรายได้ไม่ได้นึกออกปะ ก็เลย ขาด รายได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นบอกตัวเองด้วยเนาะเผื่อใครเพื่อนๆได้ยินก็คือว่าการที่จะทำอะไรก็ตามที่รอคอยที่จะให้ชอบอย่างเดียวมันไม่ได้ ความชอบอย่างเดียวมันหวาน มันจะนำไปสู่ความขมขื่นก็คือไม่ชอบนั่นเองพอไม่ชอบเนี่ยเจอแรงต้านก็จะขึ้น อารมณ์ขึ้นของขึ้นปฏิเสธหนีใช่ไหม ถ้าชอบก็สู้เนี่ยครับ มันไม่ลงตัวทีนี้ชอบกับไม่ชอบมันเป็น ธรรมชาติแถวสองธรรมชาติแถวหนึ่งก็คือการเกิดเกิดก็คือให้เกิดเกิดให้ เกิดให้ เกิดให้นะ พอเกิดมาแล้วมันก็ แถวสองมันเรียกด้านคู่ twin flame manifest อธิษฐานจิต อธิษฐานความนึกคิด entangle ซ้ายขวาภาษาซ้ายภาษาขวา อะไรทำนองเนี้ยนั่นแหละ ก็คือเกิดมาเป็นคู่คู่เนี่ยคือการแลกเปลี่ยน นี่คือแถวสองแลกเปลี่ยนตัวเรากับธรรมชาติก็ได้ ก็เรียนรู้ผ่านธรรมชาติเรียนรู้ จากตัวเรา ผ่านตัวเราสะท้อน กลับเข้ามาหาตัวเราจากธรรมชาติเนาะ จากตัวเราก็เรียก กระพริบ กระพริบใส่ธรรมชาติมันก็สะท้อนกลับมาเป็นธรรมชาติเนี่ยแถวสองแถวสามก็คือเรากับมนุษย์ ก็ เกิดจากพ่อจากแม่เนาะอะไรเงี้ย ตามคอมมอน เกิดจากพ่อจากแม่ก็พ่อแม่พ่อแม่เห็นไหมก็ถ้า balance ได้ พ่อบอยแม่บ๊อบ ไปดูเรื่องทันเดอร์โบลต์เนี่ยเข้าใจง่ายกว่าเดิมนะครับ ก็คือ แม่ พ่อตีแม่โอบอะไรเงี้ยมันต้องไปด้วยกัน เหมือนกับพ่อจะง้างแม่ห้ามเนี่ยโอเค เหมือนกับ ทำให้รู้สึกมากกว่าเดิมเพื่อที่ว่า ลูกจะได้ ฉุกคิดจากความที่ว่า สะดุดแต่อย่าถึงกับตกใจ พ่อก็ต้องไม่ง้างแบบเขาเรียก ถ้าโดยภาษาโบราณร่วมสมัยเรียกทำให้รู้สึก สะกิดให้เจ็บให้พอสะกิดด้วยอะไรก็ได้แอบแอบให้เจ็บมันจะสะดุ้ง นั่นแหละแต่ถ้าไปอากับกริยาโทนเสียงภาษาเรียบร้อยเลยครับเด็กมันจะจำค่านั้นเลย พอจำเท่านั้นแหละเป็นเรื่องเลยครับยิ่ง1 ถึง 15 ปีหรือแม้ตั้งแต่อยู่ในท้องคุณพ่อคุณแม่หรือแม้ตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่มีอะไรกันนั่นแหละ มันก็จะส่งผลต่อผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นภารกิจนั้นก็ แต่ไม่ได้อาจจะบอกว่าเป็นจุดที่และไม่ได้เป็นคำตอบสุดท้ายที่ว่าจะล้มเหลวนะจะบอกให้ผลลัพธ์หมายถึงว่า ตัวเราการเกิดตัวเราที่เราในฐานะที่เป็นลูกของพ่อของแม่ที่เกิดจากกระบวนการทางธรรมชาติ ทุกอย่างเป็นไปได้หมดครับ ไม่มีอะไรที่ล็อกกฎเกณฑ์ตายตัวเพราะว่าโดยธรรมชาติมันก็ ไม่เท่ากันอยู่แล้วโอเคภารกิจตรงนี้ผมก็ มารับลูกค้านะครับเดี๋ยวลูกค้าขึ้นแล้วโอเค